ตัดสินใจ บ่ได้ท้อ ขอสู่ต่อในวงการ ลูกอีสานเลือดหมอลำที่น้ำดำ เมืองเขา เอาเสียงลำแทนใจให้แฟนๆคอยอยู่สอง สาธุเด้อคอยสมประสงค์ ที่นักกรยังปราบปลื้ม บ่ลืมเจ้า ผู้ ซอยนุ่น บุญคุณมีโอ้ ยโอ้ ยย่อมือ น้อม ส่งเสียงเป็นกลอนลำนำจากใจหมอลำลูกบ้านป่าขาโดนผมทินนักกรยังซื่อตรงคนมัน ไม่หล่อเหมือนเขาเอาเสียงฝากแทนใจนั้น ฝากฝันให้แฟนๆช่วยหนุน เพราะความที่จนยากไรมาจับไม้ ยืนอยู่หน้าเวทีไม่มีไม่มีคนเขาคอยเชื่อชุน ลูกอีสานพื้นบ้านไม่มีทุน การุณด้วยน้ำแฟนถูก คอ มีลายหล่นบ่ลำใหญ่เพิ่นนั่งบ่คนฟังกี่ชมบนผมลำลองลมเดือลมลมเดือลมน้ำลมพันตกกระเสียงน้ำพันลำมวนพัดไก่ไก่กับแฟนแฟนส่งส่วนส่งส่วนผมนี่ในไข่คอให้ได้ไม่อยู่ไม่กินศิลปินลาใส่คนฟังจะคอยดังนี่ได้ปรบเมื่อให้มาไหลไข่แน่กำลังใจบ่มีมาท่องแง่สะถอยในดักลำเสาแก้วกำจิตทินทางไกลให้ไหลมาโฮมซอยกันเด้อเจ้าวัดคนเฒ่าลุงอาพ่อแม่สิบเดี๋ยวผมประนมมือขักแท้สิขอเว้ากาว น้อมรับคำสอนหากมีตอนผิดไปถือเป็นคุณนั้นยิ่งใหญ่รับไว้เป็นอาจารย์ จะซื่อสัตย์ต่ออาชีพการงานคิดว่าเป็นลูกหลานอยู่ตราบนานถ้าแฟนเมตตา มีมรสุมมีเรื่องเกิดกลุ่มในใจอย่าได้มีโรคภัยให้สุขสบายแฟนจ๋า โอ้ยพอทุกคนที่ช่วยประคองผมมาให้ร่ำรวยเงินตราให้สุขอุราไปทั่วแดนเสียงแค่แล่นแต่แรนอ่อนเสียงแค่กระแดนแต่แรนอ่อนยังค่อยเสียงตุ้มเสียงตื่นลำเพิ่นลำเดินทั่วพื้นยืนยิ้มอย่าใส่แต่ไม่แต่ทางหัวใจมันแสนกลม มันแสนกลมมือ ขอบคุณเสียงปรบมืออย่างเกี่ยวเก่าครับ เนี่ยเป็นจังได บ่ได้ตบมือถือเลขรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้อง ฟังลำทาเนาะของพวกข้าอยู่เสมอเพิ่นว่าเกี่ยมผู้เฒ่าเกี่ยมเจ้ายืนยาฝ่าบืนตัวเป็นคนผู้น้อยยามสิซกสิต่อยต้องมีครูมีบาทต้องกลับไหวบ่หาเถิดทุนมันจังแม่นธรรมดาดอกพ่อใหญ่ลูกเต้าให้ลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์คือกันให้ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ย่อมเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลายคนดีไปใส่กะบ่ตายดอกอีแม่ไปใส่กะบ่อึดตั้งแต่หมู่อย่าสิเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์บอกลอกบ่ว่ามีอาจารย์เพิ่นบ่เรียนนำพอเพิ่นว่าก่อนำครูผู้ใดดู ผู้นั้น ได้ เธอทุนไว้ จะแม่นได้ คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์รู้จักนั่นรู้จักนี่ทุกอย่างบ่มีเสียดอกแม่เฮ้ยสาธุเด้อลำเมื่อนี่คุณของพอละไมลำเมื่อนี่คุณของพอทองพูนให้แนมน้ำสองทางให้เห็นแกง ให้เป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟ แกงสว่าง คุณครูบานำทางเป็นแสงไฟนอสองแกง ให้ลำได้ แม่นมวนดีให้ลำได้แม่นมวนดีเด้อนอ โอ้ยนา โอ้ยนา เอาหลังจากนั้นก็หันมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้องไหว้เจ้าภาพศรัทธาผู้สร้างน้ำทำบุญเมื่อนี้เพิ่นว่าสั่งหยังบ่ทอสั่งบุญคุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังบ่ทอแก่คุณเจชาติขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมน้ำหยังบ่ทอน้ำคล่องพระเจ้าเศร้าหยังบ่ทอเศร้าบ่สิตาย แม่เอ๋ยเพิ่นว่าขายหยังบ่ทอขายชีนาบ้าหยังบ่ทอบ้าเลขบ้าหวยพะนะ ถึกบ่ละบังหันนะ ถึกยี่สิบบาทใครอยู่ดีเนาะ ใครกว่าหมอลำผู้หญิงก็ดีเนาะหมอลำผู้หญิงก็ถือกจุติถือบ่ล่ะ
เสมอไม่ให้ยี่สิบคือกันกับเพิ่นล่ะแต่ว่าซื้อเมื่อหลายกว่านั้น
เอาธรรมดาเราไว้ใส่หนีไปเรื่อยๆเถอะเนาะ <laughs> นี่เพิ่นมาบ้าหยังบ่ทอบ้าเลขบ้าหวยแม่ยายหนึ่งอยู่บ้านข่อยแม่ยายเอ้ยจักบ้าบ่บ้าแล้วยากคนน้ำต้นกล้วยก็ยังว่าระยะหมอแรงนี่ไปหาต้นกล้วยเอ้ยต้นกล้วยหมอลำมีต้นกล้วยตานี่ทั้งหลังบ้านแม่ยายขอไปขอเลขก็ได้ลาว่าซั่น บัดที่นี่ก็ไปละแม่เอ้ยบัดนี้เพิ่นไปไปสองเท่าไปสองเท่าไปขอเลขน้ำแม่ตานี่ ไปฮอดข่อยก็ไปจอบเบิ้งสองเท่าสิเฮ็ดจังได๋นอ สักเคกาเมจโรเปคิริสีคนมาแล้วโอ้คือคือผู้เฒ่าเนาะเพิ่นขอเลข ขอไปขอมาท่าเท่านี้ท่าแป้งทำไมเท่านี้ มายีนึงก็ท่าท่าท่า ขึ้นไปเดี๋ยวถามก่อนเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพอพึ่งว่าสั่นว่า เออบาทนี่ข่อยฟังมันคือว่าพอพึ่งคือสั่นก็กระซ่อมมึงถ้าไปอีกวันนี้สระอีขึ้นมาบาดนี้ เท่าห้าบาดนี้สระอีขึ้นมาอ่านว่าจังไหนนี่พออีผีว่าสั่น <laughs> แม่นบ่เล่นป่ากันเลยบ่ได้ผู้เฒ่าตามากก็บ่เอาบ้าบ้าหยังบ่ทอบ้าเลขบ้าหวยด้วยหยังบ่ทอด้วยที่เฮาได้ทำบุญไว้ให้หยังบ่ทอให้การท่านเพิ่นว่าท่านไปแล้วผลบุญสิหนุนทรงท่านเป็นจังใดบุญเป็นจังใดเอาไปทางดนตรีจักหน่อยบ่ได้เฮาเสียงยาวๆเดี๋ยวนี้วัยรุ่นพร้อมสิหาเต้นอยู่หน้าหันเนี่ยเนาะ เอาจวด เมื่อนี้หางเครื่องบ่ได้เอามานํหางเครื่องค่าสีเข่า ไล่มาแต่หมอลำผู้หญิงกับหมอลำผู้ชายหมู่ไข่ขั้นไปสีเข่า สิบปีลำเศร้าปีลำจึงเห็นกวงมาหยับมังเข่าขึ้นเล่าเห็นมู่เจ้าเถือเดียว เพิ่นว่าเที่ยวทางเบิกเดินค้นทางยางค้นที จากกระเนิ่นนั่นปีบดแดงเตะขอบดงจังง้อของตามาพี่น้อง ผมทินกรดำหน้าหลาฝนบ่ห้วยบ่มีหวังเสด็จเกี่ยวสาแหล แต่หัวปีตกบ่แพ้แต่ตอนท้ายกะบ่ห้วย แนวว่าวาสนาสวยเป็นคนสวยบ่คือหมูซากมีหมูผัดปากเบอร์ซากมีมาผัดปากเบอร์ มีกระเซอกระกดลงมีบงกระกดโลซากมีมิดอิโตคมเบียวซุปบ่แข็งพี่น้องเอ้ย เอาเด้อละพ่อนี่ละพอเอาเด้อละพ่อนี่ละพอเมื่อนี้สาดพระถักรามาท่านนุนทรง นุนทรงว่าพระสงฆ์มาเจ้าตะไบเขาสิ่งของเหตุถูกต้องล้างศาสนาพุทธบริสุทธิ์ใจไก่พ่อแดงทานาไม่พ่อพ้นนั่นเดินมาหอมมาหุ่มกระสมเซลเนียนดังทางหลวงพ่อผู้วันเทศแล้วถวายเขารับพร เอาเชิญพี่น้อง เมื่อนี้มาเสพมากันกองบุญน้ำกันเด้อ ไอ้พ่อใหญ่เอ๋เอ้ยผู้ใดมาเบิ่งหมอลำบ่ได้ให้พ่อถือเลขสุขคนเด้อ เอาวันนี้ก็มามาแล้วมาแล้วบอกชิ้นน้อยแล้วบ่ร้อยเสียงหวานปิดรำมานานมานานมานานอีสานเขาย่องทิศนากรเดินนอนกระนวนมันอยู่เบาเรื่องการเดินแม่นต่อสู่พระรำร้องของใจมากแบบใด รำใด รับได้ยันแต่ตายป่าหาเรื่องนิสัยทาสนคบาลมาจนได้พระมาได้แก่ไทยแลนด์เดินเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอ้ยเด้อแม่สิมักสอนเด้อแม่นมักสิเบ็ดตะเด็ดเฮ็ดได้เอ็มเฮ็ดได้ขอไว้บอกกายบ่ผู้ดีเด้อบ่ผู้ให้สูงกำกับขาพันท่านนาเด้อแม่นทางลำคำขึ้นยืนพรเอาเด้อแม่เด้อบ่กิมซิมน้อยเพื่อกับอาซิมซิมบางยานอันเด้อเด้อบ่เครื่องเครื่องคอนเครื่องคอนบ่รำพรนวลกายานเด้อพอยันเด้อแม่ยันถึกผู้ให้ก็สิ่งในในมือคอยดูดาน ดาน เดิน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 แม่นเพื่อนเชียร์ผู้ใดดีหนาลายเด้อพอผู้สัตว์ถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มเติมราคาต่อสัตว์ถ้าเพิ่มเติมราคาต่อ ลำหอดมอสิแกงแข่งนาตัวหิน เอาเด้อเราผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่ก็เด็กมาพ่อเด้อแต่ไม่ลำป่านนี่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงคืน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 กองเสียงกระซอลายแขนสุดสะแน่ผู้ใดแต่งยืนตาคนเบิดบัดกมาดูมาเบิ่งคนเบิดบัดกมาดูมาเบิ่งคนลำมูนี่เสลำเข้าใส่กันเด้อหัวจันแล้วจันจันแล้วจันชักอรันสับลำลำเด้อแม่ลันก่อนพ่อเด้อรันสันได้แขนดังจนเสียงแค้นขึ้นนะเล่นตีสับตีเล่นตี เล่นตีเด้อก็นั่งเด้อลำเด้อแม่ลาดตดโดนเตะกับเพลงลงพองกันเด้อพอเสียงแค้นจันเสียงแค้นจันสัตว์น้ำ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 ผู้น้ำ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 นั่นนา นักแนวดาบเสยนโยนยนยนแนวสาดใส่แค้นสุดสาแน่นได้แบนลายสดบิรามาเทบูจับไปทำแก่เกเริ่มเข้าก็มาตั้งแต่เข้าเพิ่นได้เบ้าเข้าป่าไผ่หนาสิพานางนัดนางนางนัดอาบาพงลูกไผ่พอเจอนางน้อยต่อยไว้กระทุงยนยนนั่งเท่าหันเป่าแค้น อากาศดีๆพี่น้องมื่อนี้อากาศเย็นดี มาฟังหมอหลวงหมอลำเด้อ ก่อนสิไปรับไปนอนมา เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย พยาบาลสิขึ้นมาเปิดงานตีเนี่ย เอาเด้อผู้นิ่งลำพอมเอาเด้อเราผู้นิ่งลำแม่บัดนี้เจ้าเจ้าเมืองสักก่อนบัดนี้เจ้าเจ้าเมืองสักก่อนแล้วพ่อนี่เมื่อนอนเมื่อนอนเมื่อนอนเด้อส่งมาเป่ามาเป่าพระบก่อนอภันใส่ทินนาก่อนเด้อแม่นสีได้พระรำเจ้าเงาแค้นทุกเขตเข้มเขตแค้นเขาซาลายผีทุกเขตแค้นเขาซาลายผีว่าผมลำนี่ก็จังนาเมคนจ้างนางเอ้ยดับพันมานี่ก่อนเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ยานเจ้าสิบ่หักกายยานหัวใจ ของพี่เป็นแผล กลัวกิ่งกลัวสายเกินแก่ กลัวกิ่งกลัวสายเกินแก่ หัวใจเป็นแผลเสียวยายังใส่ยานเจ้าสิแปรเป็นเลือดหลอกให้พี่คมคืนเจ้าไปหาแฟนใหม่ ยานเด ก็ยานหัวใจ ยานเด ก็ยานหัวใจ สิห้องหำให้น้ำเจ้ายังคืนยานแต่แม่เอวกลมเสียมาตีแถลงลมต้มบ่มีขลาดมือ หากบ่หักคอให้ส่งหักคืนหากบ่หักคอให้ส่งหักคืนอย่ามาตีขลาดเดินให้ใจอ้ายนั้นขึ้นน้ำหากเจ้าสิตัดสายใยอย่าลืมเดือจอมใจกับเจ้าผู้ท้ายลามลามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสาม สัญญา จะแต่งเดือนสามเจ้าผู้ท้ายลำลามอย่าลืมเดือลืมเด้อ ยกแรกแหกหมานเป็นกันขึ้นกันลงสะก่อน ลงไล่เตยสะก่อนเอาเปลี่ยนกันขึ้นกันลงเนาะ เอาเตย เอาคำนางผู้ลาเอ่ยนวลน้องเมื่อชิลำทั้งสันนักหันทั้งยาวสิเจ้าทั้งลองทั้งลองทั้งลองหมดจริงลำตัวแม่นลองแล้วสิลำเตยเขาใส่แค้นแล่นแต่พุทธแต่แล่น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 แต่เสียลำโอลานอนาคาก็อย่าหับลำแค้นแอนมือว่าถึงฟอนจะตอนลำเตยมีมาผู้เจ้าทุกทาเฮามาเตยพม่าเสียนนาเขาใส่กันโอ้เดือนเชียงนาวเดือนเชียงนาวแสงพระพราวส่องลา สงสารไอ้เถิดหนาวแม่จันวันเพ็ญโอแม่จันแลเห็นหัวใจกระต่ายน้อยตามโตกตามต้อยกระต่ายน้อยคอยจันและกระต่ายน้อย คอยจัน ไม่ให้นั้นไม่บ่นาไม่นากระบ่หงฝนตกลงกะนะบ่เกียนบ่เกียนกะบ่ได้แกนบ่แกนไม่แฟนบ่นำได้แต่ห้างบุญสร้างแห่งบ่ถึงเฮิงจังมาเห็นหน้าเฮิงจะมาเห็นหน้าก็มาเห็นหูเห็นตามาเห็นแก้มเปิ้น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 มาขัดในสอดสินอนไทยนอนให้นอนให้ก็ใส่แต่หมอนสนนานานาก็นวลในนี่นานั้นละนานวล นานวลนางเอ๋ยสเลยไปนาเลยไปนามีมาละใส่สันไทยพี่น้องสันไทยพี่น้องก็ฟังแล้วคนดีสีหน้านวลจะส่วนลงก่อน ตอนนี้นา ผู้ใดปรบมือให้คอยถึงเลขสามตัว เนี่ย เสียงปรบมือคือกระล่องใจเนาะขันตบมือให้ยังจีล่ำสอดแจ้งก็ได้แต่ผู้ฟังหามเมีย